เพื่อนๆรู้ไหมครับ ทำไมต้องใช้ CT และ VT ในเครื่องวัดพลังงานไฟฟ้าระบบจำหน่าย ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกันก่อนนะครับ ผมนายจักริดมณีขัด
ผม นายนนทวัฒน์ นามธง
และผม นายพลวัฒน์ อินต๊ะครับ
การปฏิบัติงานของระบบไฟฟ้าแรงดันสูง จำเป็นต้องทราบปริมาณทางไฟฟ้า เช่น แรงดันกระแส กำลังไฟฟ้า และตัวประกอบกำลังด้านแรงดันสูง จึงจำเป็นต้องแปลงให้อยู่ในด้านแรงดันต่ำ อุปกรณ์ที่ใช้เรียกว่าหม้อแปลงเครื่องมือวัด ซึ่งมีความปลอดภัยและเที่ยงตรงสูง มีสองชนิดด้วยกัน หนึ่ง หม้อแปลงกระแส เป็นหม้อแปลงไฟฟ้าที่ใช้งานสำหรับลดกระแสสูงๆ ที่ไหลในสายไฟฟ้าให้มีค่าต่ำลง เพื่อนำไปต่อเข้ากับแอมมิเตอร์ วัตต์มิเตอร์ และกิโลวัตต์อาวมิเตอร์เช่นเดียวกัน สอง หม้อแปลงแรงดัน เป็นหม้อแปลงแรงดันขนาดเล็ก ใช้แปลงแรงดันไฟฟ้าสูงๆ เป็นแรงดันไฟฟ้าต่ำ เพื่อใช้กับโวลต์มิเตอร์ วัตต์มิเตอร์ และกิโลวัตต์อาวมิเตอร์ หลักการเบื้องต้นของ CT กระแสโหลดที่ต้องการวัดจะไหลผ่านขดลวดปฐมภูมิ ซึ่งอาจจะเป็นลวดตัวนำเส้นเดียว ถือว่าเป็นหนึ่งรอบทางปฐมภูมิ ขดลวดทุติยภูมิจะมีจำนวนรอบมากกว่า และจะต่อกับมาตรวัดกระแส ขดลวดของรีเลย์ หรือขดลวดของวัตต์มิเตอร์ สำหรับหน้าที่ของหม้อแปลงกระแส แปลงขนาดกระแสของระบบไฟฟ้าค่าสูงเป็นค่าต่ำ เพื่อประโยชน์ในการวัดและการป้องกัน แยกวงจร Secondary ออกจากวงจร Primary เพื่อให้เกิดความปลอดภัยของผู้ปฏิบัติงาน ทำให้สามารถใช้พิกัดกระแสตามมาตรฐานทางด้าน Secondary
หม้อแปลงกระแสสามารถแบ่งออกตามการใช้งานเป็นสองกลุ่มคือ หนึ่ง หม้อแปลงกระแสสำหรับการวัด สอง หม้อแปลงกระแสสำหรับการป้องกัน ซึ่งหม้อแปลงกระแสยังสามารถแบ่งตามลักษณะโครงสร้างเป็นสองกลุ่มคือ หนึ่ง แบบ bar primary คือทางด้าน primary เป็นตัวนำของระบบไฟฟ้า และทาง secondary มีขดลวดพันรอบแกนเหล็ก และแบบที่สองคือแบบ wire primary คือทั้ง primary และ secondary เป็นแบบขดลวด และในทางปฏิบัติหม้อแปลงกระแสนั้น สามารถแบ่งตามลักษณะโครงสร้างได้อีกสามแบบคือ แบบที่หนึ่ง Hairpin Type แบบที่สอง Eye Bolt Type แบบที่สาม Top Coil Type ข้อควรระวังในการใช้หม้อแปลงกระแส จะต้องไม่เปิดวงจรทุติยภูมิของหม้อแปลงกระแสขณะที่มีกระแสไหลทางด้านปฐมภูมิ จำนวนแอมแปร์รอบจะถูกทำให้คงที่โดยกระแสปฐมภูมิ และจะไม่ลดลงเมื่อทางทุติยภูมิเปิดวงจร การเปิดวงจรทางด้านทุติยภูมิจะลดแอมแปร์รอบทางด้านทุติยภูมิจะเป็นศูนย์ ซึ่งจะไม่มีแรงเคลื่อนแม่เหล็กกลับไปต่อต้านแรงเคลื่อนแม่เหล็กจากแอมแปร์ รอบปฐมภูมิ และความหนาแน่นของเส้นแรงจะเพิ่มขึ้นจนกระทั่งแกนอิ่มตัว ผลที่ตามมาจะกระทำต่อจำนวนรอบทางทุติยภูมิที่มีค่ามาก ทำให้แรงดันที่ถูกเหนี่ยวนำในขดลวดทุติยภูมิจะมีค่าสูง ซึ่งอาจเป็นอันตรายต่อผู้เปิดวงจรหรือทำความเสียหายต่อฉนวนของหม้อแปลง นอกจากนั้นจะเกิดความร้อนเนื่องจากความสูญเสียในแกนขณะที่มันอิ่มตัว อาจมากพอที่จะทำลายหม้อแปลงได้ อืม แย่จัง พิกัดของ ซี ที ตามมาตรฐาน ไอ อี ซี หนึ่ง Burden Current สอง Rate Current สาม Short Time Current สี่ Rate Secondary Current ห้า Rate Dynamic Current หก Accuracy Limit Factor เจ็ด Rate Burden ค่าพิกัดของ ซี ที ซึ่งสามารถใช้ได้โดยมีความเที่ยงตรงที่กำหนดไว้ มีค่าในหน่วยโวลต์แอมป์ ค่าที่นิยมใช้คือ สองจุดห้า ห้า เจ็ดจุดห้า สิบ สิบห้า และ สามสิบ โวลต์แอมป์ Continuous Rate Current คือค่ากระแสพิกัดทางด้าน Primary ที่หม้อแปลงกระแสได้รับอย่างต่อเนื่องในสภาวะปกติ เก้า Short Time Rate Current ค่ากระแสที่ ซี ที สามารถทนได้โดยไม่เสียหายเมื่อเกิดความผิดพร่อง เวลาที่ ซี ที สามารถทนกระแสได้เป็นเวลา ศูนย์จุดห้า หนึ่ง สอง หรือ สาม วิ คิดพิกัดเมื่อ Secondary ของ ซี ที ถูกลัดวงจร สิบ Rate Secondary Current คือค่ากระแสพิกัดกระแส ซี ที หม้อแปลงกระแสโดยปกติเท่ากับ หนึ่ง แอมป์ หรือ สอง โวลต์ สิบเอ็ด Rate Dynamic Current เป็นอัตราส่วนของ I peak ต่อ I rate I peak คือค่ากระแสสูงสุดที่ ซี ที สามารถรับได้ สิบสอง Accuracy Limit Factor หรือ เอ แอล เอฟ คืออัตราส่วนของ I primary ต่อ I rate ที่ ซี ที ยังสามารถรักษาค่า rate accuracy เส้นโค้งสมบัติแม่เหล็กของหม้อแปลงกระแส Knee point นั้นเป็นจุด ซึ่งค่าของ B เพิ่มขึ้นเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ และทำให้ค่าของ H เพิ่มเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และนี่ก็คือตัวอย่างของค่าต่างๆ ในเส้นโค้งสมบัติแม่เหล็กดังรูป
หม้อแปลงแรงดัน โวลเตจทรานส์ฟอร์เมอร์ หม้อแปลงแรงดัน Potential Transformer หรือนิยมเรียกกันสั้นๆว่า พี ที หรือ วี ที ทำหน้าที่ในการลดแรงดันไฟฟ้าที่ใช้งานจริง ให้เหมาะสมกับเครื่องมือวัด คือโวลต์มิเตอร์สำหรับอัตราการเปลี่ยนแปลงด้าน Secondary ซึ่งด้านแรงต่ำโดยทั่วไปมักจะมีขนาดแรงดันเท่ากับ หนึ่งร้อยสิบ โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์ และ หนึ่งร้อยห้าสิบ โวลต์ ส่วนขดลวดด้านแรงดันสูงนั้นคือ ด้าน Primary จะมีขนาดมาตรฐานเท่ากับแรงดันไฟฟ้าสายเมน เช่น สองร้อยยี่สิบ โวลต์ สี่ร้อยสี่สิบ โวลต์ และ สองพันสองร้อย โวลต์ เป็นต้น สำหรับค่าพิกัดของกำลังไฟฟ้า Rating Power ของหม้อแปลงกระแสจะมีค่าที่ต่ำมาก เช่น สิบห้า โวลต์แอมป์ และ สองร้อย โวลต์แอมป์ ด้าน Primary จะถูกเขียนกำกับขั้วด้วยตัวอักษร U V ส่วนด้าน Secondary จะเขียนกำกับขั้วด้วยตัวอักษร U V หม้อแปลงแรงดันสามารถแบ่งออกได้สองประเภท คือ หนึ่ง Electromagnetic วี ที สอง Coupling Capacitor วี ที Electromagnetic วี ที หลักการทำงานอาศัยการเหนี่ยวนำ มีวงจรสมมูลดังรูป ความคลาดเคลื่อนของ วี ที ขึ้นอยู่กับ หนึ่ง การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของขดลวด เนื่องจากความต้านทานของขดลวดเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิประมาณ สี่สิบห้า องศาเซลเซียส ความคลาดเคลื่อนจะมีประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สอง การเปลี่ยนแปลงลักษณะคลื่นแรงดัน อันเนื่องมาจากเกิดฮาร์โมนิกที่สาม สาม ความคลาดเคลื่อนเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงแรงดัน สี่ ความคลาดเคลื่อนเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงความถี่
และการป้องกันหม้อแปลงแรงดันล่ะอ่าฮะเรามาดูกัน การป้องกันหม้อแปลงแรงดันนั้นมีดังนี้ หนึ่ง ป้องกันด้วย เอช อาร์ ซี Fuse ทางด้าน Primary สอง ทางด้าน Secondary ของ วี ที ต้องป้องกันด้วยฟิวส์หรือ เอ็ม ซี ซี บี Coupling Capacitor วี ที ใช้กับแรงดันสูงตั้งแต่ หกสิบเก้า กิโลโวลต์ขึ้นไป โดยใช้เทคนิคการลดทอนแรงดัน เพื่อความสะดวกสบายและประหยัดค่าใช้จ่าย การป้องกันหม้อแปลงแรงดันแบบ Coupling Capacitor วี ที นั้น เมื่อเกิด short circuit ทำให้เกิดแรงดันในขดลวดเพิ่มขึ้น จึงต้องมีการจำกัดแรงดันเกิน โดยการใช้ Spark Gap เป็นตัวจำกัดแรงดันเกินนี้ ในการต่อใช้งานหม้อแปลงแรงดัน มีดังนี้ หนึ่ง ต่อแบบ Y to Y สอง ต่อแบบ V Connect และ สาม ต่อแบบ V Delta โดยการต่อแบบ V Delta นี้มีอยู่ สอง กรณี คือ หนึ่ง ต่อแบบ Y Delta โดยตรง และกรณีที่ สอง ต่อแบบ Y Delta โดยผ่าน Auxiliary วี ที เฮ้ย ถ้าคุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆในวันนี้ อย่าลืมแชร์ความรู้และประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆด้วยล่ะ ขอบคุณที่รับฟังการนำเสนอครับ